นี่คือศึกคนจิ๋วปะทะคนยักษ์
ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
วันนี้พวกเรามาอยู่กับศึกคนจิ๋วปะทะคนยักษ์แหน่
เย้
เย้
ถ้าเอเลี่ยนได้เป็นคนยักษ์เนี่ยคงจะหัวใหญ่สุดๆเลยนะเนี่ย
ส่วนนั้นก็คงพุงใหญ่กว่าโลกอะฉลาม
โอ้ย
แต่ของฉันดีใจนะพุงใหญ่กว่าโลกจะได้กินโลกทั้งใบ
ว้าย โดยที่เกมนี้ทุกคนครับก็จะเป็นศึกคนเล็กปะทะคนใหญ่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเกมอะไรให้เราได้เล่นนะเว้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยเอ้ย
โอ้เป็นน้องผีเสื้อ
โอ้นึกว่าจะโดนฉลามซะแล้วนี่คือคนที่ได้เลือกเป็นตัวใหญ่นะครับผมอะไรอะให้เราต่อสู้เกมโหมดนี้
อุ้ย
โว้
โอ้โห สู้ มาพร้อมปืนเลย
ว้าย
โอ้ยใหม่งี้เลยอ่ะ
อ๋อแบบใช้ปืนยิงเอ้ยวิ่งกัน ว่าน้องผีเสื้อตัวใหญ่
เหมือนการลุมทำร้ายเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยว
เย่
ว้ายน้องผีเสื้อเล็กใจนะ
โอ้ฉันติดแงกพวกนายฉันติดแงก
เมื่อวันน้องผีเสื้อโจมตีฉันคนเดียวเลยนะดิ
เฮ้ยเล็งนายคนเดียวเลยอ่ะ
อ้าวโอ้ยฉันขอแอบก่อนเขาปาจาใส่ฉันน่ะ
นี่
เฮ้ยหันมาหาฉันแล้วอย่าตบหัวฉันโอ้โห
ระวังระวังนะเว้ยฉันจะยิงต่อตรงนี้เลือดเหลือน้อยแล้วตัวใหญ่แน่
ทำอะไรไม่ถูกละสิน้องสาว
คนยักษ์ดูเล่นยากมากเลยอ่ะ
จะว่าไปคือคนตัวยักษ์จะสามารถโจมตีคนตัวเล็กได้ไงวะเนี่ยโดยหมอบไว้น้องสาวน่าสงสารมากเลยเอ้ย
มอบทำไม
คนยักษ์กระจอกจริง
อ่อนมาก
ถ้าเกิดฉันเป็นคนยักษ์ฉันมาฉันก็ไม่รอดแน่ <laughs> เอ้ยเรามาร้านสรรพสินค้าไหม
ๆโอ้ย พวกนายดูสิมันมีโหมดบอกข้างล่างอ่ะ
อ๋อ นี่ให้ซีไว้ซ่อนแอบเว้ย
โอ้โอ้เรากำลังจะได้เล่นซ่อนแอบแล้ว
แหววเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนคนจิ๋วพนะคนใหญ่ ไว้แล้วถ้าเกิดเป็นช่องว่างอ่ะคืออะไรไง
ต้องสุ่มใหม่เปล่า
มนุษย์ช่องว่างเหรอ
โอ้คนยักษ์คนนั้น
โอ้
อุ้ย
ไอ้เจ้ากบนายหายไปไหนแล้วอ่ะ
คือเราสามารถแบบว่าเข้าประตูหนูได้นะเว้ยนี่ไงนายมาแล้ว
โอ้โห เดินแล้วเดินแล้ว
โอ้คนยักษ์มาแล้ว
ว้าย ประตูคูดาวอยู่ประตูคูดาวเยอะ
เฮ้ยจะกบระวัง ระวัง
ต้องวิ่งหนีแล้วเว้
เฮ้ย
ย
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปโอเค
เฮ้ยคนจอกมาแล้ว
โอเค
เจ้ากบ
โอ้ฉลามนายอยู่แน่นแล้วเข้าประตูเลย
โอ้ยอย่ายุ่งกับฉัน
ว้ายแล้วเพื่อนโดนไปแล้วค่ะ
โอ้ยใครโดน
ว้ายแอบอย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
เพื่อนรักของเราโดนไปแล้ว
น้องสาวโอ้ย
ว้าวพวกนายหลบแล้ว
หนีเลย
อ้าวฉลามไปแล้ว
จะถูกเหยียบตายแล้วเว้
โอ้ย
โอ้โหเป็นแต่เลยตรงนั้น
ย
เอเลียนจะขอแอบด้วยด้วยความเนียนของเราสองคน
โอ้ยตายไปแล้วอีกหนึ่งอ่ะ
เหลือ4 คนเองตอนนี้เจ้ากบอ๋อไม่เล้าใจเลยเจ้ากบฉันรอดีกว่าเอา
ก็จริงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอวิ่งจุกเลยวิ่งจุกน่าจะสนุกกว่านะ
ให้ระวังถูกเหยียบนะเหยียบแล้วตายเหมือนกันนะ
รู้แล้ว
หลบดีๆเจ้ากบหลบดีๆ
ตัวใหญ่ขนาดนี้เหยียบไม่ตายฉันก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะนี่จุกเลย
น้องสาวไม่เห็นฉันละสิ
ว้าย เออปลาไม่โดนหรอกน้องสาวนี่ถ้าจุกเก่งนะจะไปกบนะเว้ย
โดนหัวฉันเต็มๆเลยเมื่อกี้รู้เปล่าโอ้ย
อ้าวจริงเหรอโอ้ยกระทืบด้วยขอจุกทางนี้คุณผู้ชมสู้ได้ไหม
สถานที่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ปราบยักษ์หรือไงเนี่ย
บอกเลยว่าคิดหนักอย่างแน่นอนนะคนตัวใหญ่นะ
เขายังวนหานายอยู่เลยอ่ะจะเกิบ
ฉันก็วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
<laughs>
เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีแล้วทุกคนมาดูซิว่าฉันจะรอดไหม
โอ้โห
โอ้ย
เข้าไปหาคนอื่นแล้วไม่หาเจ้ากบแล้วอ่ะเบื่อแล้ว
ไม่เล่นด้วย
เดี๋ยวเอ้ย
อ้าว มีคนตาย
ว่าเหลือเวลา2 คนมาเอเลี่ยน
เฮ้ยยังไงเราก็รอดจะเกิบ
เวลา20 วิเท่านั้นเราต้องรอดอย่างแน่นอน
รอดเพื่อฉลาม <laughs> มองหานายใหญ่เลย
นี่วิ่งทางนี้ต่อเลยโอ้โหโคตรแบบว่าได้เปรียบอ่ะ
สวัสดีจ้าน้องสาวฉันอยู่ตรงนี้
ชนะแล้วแม่ เย้
เฮ้
ฉันสังเกตยักษ์นะเขาดูหงุดหงิดสุดๆเลย
นี่ไงน้องสาวคนนี้เว้ยเป็นไงแล้ว
โดนพวกเราปั่นหัวเละเลย
ว่าเราลองเล่นในมินิเกมมา2ไหม Collect the Item น่ะ
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ลองเล่นดูสิมินิเกมอันนี้
จากชื่อให้เก็บของแล้ววิ่งหนีแน่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่จะเป็นใครต้องมาลองดูกันเลยนี่หน้าตาแต่ละคนนะโอ้ของฉันสามอันติด
ว้าวว้าว
เอเลี่ยน
โอ้ฉันละเนี่ย
โอ้โหเอเลนหัวโตเป็นนะ
เตรียมดูความยิ่งใหญ่ของหัวฉันได้เลย
ไหนมาลองดูอ๋อคือเราเดินเก็บ item หมอ12 อัน
อ๋อ
โอ้ยแล้วฉันจะไล่ทันไหมเนี่ย
นี่เก็บไปแล้วโอ้ยทำไมได้2อ๋อเราช่วยกันเก็บได้เหรอ
ดีเลยอะเนี่ย
โอ้ยเอเลนอย่าทำฉัน
สวัสดีจ้ากบ
โอ้ยขอวิ่งหนีเลย
อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยดวงจันทร์แห่งโลก
เจอทางนี้ เอเลนมองคนตัวใหญ่นี่คือมองยากไหม
โอ้ยากสุดๆเลยอะมองอย่างยาก
ไม่
โอ้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยเลยฉลาม
โอ้ย
ถูกปลาของใส่ตายทันทีเลย
คนตัวเล็กตรงนี้สวัสดีจ้ากบ
ขอวิ่งเลย
จะไปไหนเล่า นายจะไปไหน
ขอวิ่งหนีมาทางนี้
โดนเหยียบได้
<laughs>
ทำไมโหดขนาดนี้เนี่ยเอเลี่ยนนายไปซ้อมมาหรือไง
ฉันไม่ได้ซ้อม
ว่าจะว่าหมอนี้คือก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะเราต้องเดินเก็บของแน่
ยากที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
แล้วฉันก็ยากด้วยอ่ะหาคนสุดท้ายไม่เจอ
<laughs>
ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
คนสุดท้ายเขาไม่ไปเก็บของแล้วอ่ะเขาซ่อนอย่างเดียวเลย
โอ้ยแอบอ่ะ
โอ้ยโอ้เดี๋ยวคนที่เหลือคือน้องสาวคนเมื่อกี้แหม่
จริงอ่ะโอ้ยฉันเห็นแล้ว
โอ้ยน้องก็เดินหูระวางมาทางนี้
และฉันรู้ไง
ว้าย
ตรงนี้ฉันเล่นบ่อย
ว้าย
ลาก่อนน้องสาว
ไม่อยากจะเชื่อเลยคนยักษ์ชนะเลยเนี่ย
โอ้ย เอเลี่ยนคือคนแรกนะที่เป็นคนยักษ์แล้วชนะแหวแหว
เรียกฉันว่าคนยักษ์เอเรียน
ว
หัวยักษ์เอเลี่ยน
โอ้ยโอ้ยต่อสู้นี่คือแบบถ้าฉันได้เป็นคนยักษ์ฉันไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยไง
ฉันว่าฉันเล่น classroom ดีกว่านะ Hide and Seek อ่ะ
ฉันชอบแอบมากเลย
มาดูกันซิว่าใครจะได้เป็นพี่เบิ้มนะครับ
ขอให้เป็นฉลามละกัน
อย่าไหลมาทางฉันนะ
โอ้โห
อ๋อเป็นพี่บ่าวคนนี้
อุ้ยแว่นเหมือนฉันเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ตรงนี้ทุกคนครับผมจะหลอกให้เขาดีใจนะแบบเหมือนจะฆ่าผมได้แล้วผมก็จะวาร์ปนี่ไงวาร์ปเลย
เฮ้ยวาร์ปแล้ว
ว้าวเกือบโดน
ให้เขามองเห็นพวกเราแล้วเว้ย
โอ้ยเขาหันมาแล้ว
อุ้ยเดินตรงไปทางนายเลย
โอ้แสดงเขาชอบสีฟ้า
น้องสาวจะอยู่ใกล้พี่นะมันอันตราย
โอ้ ระวังโดนบี้นะฉลาม
โอ้ยโอ้ยเขาออกจากฉันไปแล้ว
ว่ายก็เดินมานี่มา
โอ้ว้าวว้าว
เขากลับมาหาฉันอีกแล้ว
สงสัยจะชอบนายส่วนตัวนะแน่
เนี่ยไล่นายใหญ่เลย
อย่าตามผมเลย
โอ้เราสบายเรื่อยๆนะเราอยู่สบายแน่นอน
มีตัวรอแล้ว
ตั้งแต่ที่เล่นมาฉันตายทุกรอบเลย
โอ้ยตะกบเหมือนเขาจะเอาเราต่อเลย
โอ้ย ไม่ ไม่ โอ้ยจะโดนเลย ตอนนี้พวกเราชีวิตเหลือ4 คนนะคนครับนี่มีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งน้องสาวนี่แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เอเลี่ยนนะ
เนียนอยู่ขอบเลยเนียนอยู่ขอบ
ตัวใหญ่ยอมแพ้แล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะยืนนิ่งเลย
อ้าว
อ้าว ตัวใหญ่ออกจากเกมแหว่มีซ่อนแอบแค่อันเดียวที่เหลือจะเป็นเดินเก็บของแหว่เอาเดินเก็บของไหม
ฉันเอาซ่อนแอบนะจะเกิบ
อุ้ย
ฉันก็เอาซ่อนแอบไปด่านห้องครัวด่านใหม่ด้วยอะเนี่ย
ไม่เคยเล่น
มาดูซิอยากเป็นตัวใหญ่บ้างนะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไอ้หน้าเขาจะคนเยอะเลย
ว้ายฉลามอ้วน
<laughs>
โอ้แย่ละ
พุงใหญ่แน่นอนคนนี้
พวกนายดีฉันไม่รอดฉันจมูกดีนะเว้ย
ว่าแต่เราอยู่ในไหนวะในเอเลี่ยนโอ้โหอยู่ตรงนี้ว่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย
อุ้ยตรงนี้เขาว่าเนียนนะ
พวกนายอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> มองหา <laughs> ฉลามนั้นลองมองหาโอ้นี่เหมือนตอนว่ายในน้ำทะเลเลย
เหมือนกำลังหาเหยื่อเลยอ้าวอ่ะ
ตายแล้วคนหนึ่งเฮ้ยพวกนายซ่อนอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่บอกเว้ยไม่บอกนะ
ไม่บอกไม่บอกอยู่ข้างหลังนาย
อยู่ข้างหลังไงหาเลย
โอ้ยเดินมาจริงด้วย
เฮ้ยฉันถูกกรอก
หาให้เจอนะฉลามเป็นกำลังใจให้นะ
พวกฉันแอบเนียนมากเลย
อุ้ยเดี๋ยวนะปลาโคตรแม่นเลย
เฮ้ยนายปลาเก่งมากเลย
เพราะฉันคือปลายังไงเล่า
แหม่ เอ๊ะเรายังเนียนอยู่นะเรายังรอดอยู่นะเว้ย
อยู่ใกล้ฉันแน่เลย
หาให้เจอสิ่งแน่จริงแน่
ดู
แอบเลยแอบเลย
เอ้ย
เป็นไง
ไปฉลามอ้วน
ไอ้หอย เอเลนโดนแล้วเหรอ
โอ้เข้าที่หัวเลยเข้าที่หัว
นี่มองหาใครเหรอมองหาใครเหรอ
นายก้มหาใคร
นี่แน่
โอ้โห
เหลือคนเดียวแล้วหรือเปล่านะ
เฮ้ยเหลือฉันคนเดียวเหรอ
เหลือจะกบแล้ว
แสดงตัวไหนมองไม่เห็นเลย
นายไม่สังเกตผ้าม่านเลยอ่ะ
ดูตัวพ่อแม่นี่ฉันจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
แล้วฉันจะหายังไงล่ะเนี่ย
มาเนี่ยโชว์ตัวแล้วนี่มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
นี่
มานี่
<laughs>
นี่เลยนี่เลยมาหาจะได้เจอหาจะได้เจอ
เรียบร้อย
โอ้ยนายนี่มันนอนจริงๆ
ในซ่อนตรงนั้นมาตลอดเลย
ใช่ฉันแบบเดินเข้าเดินออกประตูตรงนั้นเลยว่ามีสตูดิโอแต่ว่าไปเก็บ
โอ้ย
item มาลองดูกันสักรอบหนึ่งก็ได้ไง
ฉันยังไม่ได้เล่นเลย
โอ้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเป็นตัวอย่างฉันคือ 30% เลยนะ
โอ้รอบนี้ต้องโดนแล้วแหละ
โอ้โห
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
โดนแน่เลยอ่ะ
ว่าพี่บ่าวคนนี้อีกแล้ว
อันนี้คือมันก็เหมือนซ่อนแอบแล้วทุกคนครับแต่ว่ามีการเก็บของเข้ามาเกี่ยวด้วยอุ้ย
เฮ้ยพี่บ่าวมาพี่บ่าว
อุ้ยเขาเหยียบคนตายแล้วอายืนนิ่งทำไมครับออกมาไล่ต่อสิเลย4 ชิ้นเหรอจะชนะปะนี่
อย่าบอกนะว่าเขายืนทับของอยู่นะ
โอ้ยเขาหันอยู่นะหันอยู่เดินแล้วเดินแล้ว
อ๋อนี่เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
โอ้โดเขียตัวอาหารโอ้โดนไปแล้วหนึ่งทีนี่ยังมีของอยู่ตรงที่เก็บเลยฉลามสวย
สวยเลยฉลามสวยเลย
โอ้ยตรงชั้นหนังสือมีหนึ่งชิ้นน่ะ
แล้วขึ้นยังไงไง
ถูกเหยียบแล้
ไม่ฉลาม
ว นี่เขาเดินทะลุเก้าอี้ได้ด้วยอะเนี่ย
ว่าแล้วฉันจะเข้าไงไง
นายกระโดดได้เปล่าจะกดไปกระโดด
มาไม่ถึงว่ะฉันโดดเตี้ยกันไปแหว่
มันน่าจะมีทางวาร์ปนะแต่ฉันไม่รู้ว่าวาร์ปที่ไหนอ่ะ
ไม่
จริงอาจจะวางขึ้นไปบนชั้นหนังสืออันบน
โอ้ฉันเห็นสองชิ้นฉันเห็นสองชิ้น
โอ้โห
เก็บเลย
ในห้องนั้นเลยโอ้ เอเลียนเข้าวาร์ปดูเลย
ถ้าเขาว้าวแล้วฉันจะโดนหรือเปล่า
ทางนี้โอมาอยู่ในชั้นทีวีแหว่เหลือชั้นหนังสืออ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวใหญ่ออกอีกแล้ว
ทำไมถึงยอมแพ้เรา
อะไรเนี่ย
มาเรามาเล่นสแนปแล้วกันนะเก็บของน่าเบื่อแต่ว่าเอาด่านใหม่ดู attic มา attic
แอติกเลย
อ่ะเลือกเลย
เดี๋ยวรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายด้วยแล้วกันนะแล้วของท้ามาดูซิว่าผมจะได้เป็นไหมนะ
ให้จะกบเป็นเถอะ
ให้เป็นไปเลย
จะได้จบสวยๆ อย่าบอกอย่าบอก
เอเลียน
แล้วทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย
อ้าวฉันบักตกแมปตายเว้ย
อ้าว
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
ยังไม่ได้
อะไรของนายเนี่ยฉลาม
เอ๊ะเล่นอยู่ตรงกองขยะนี่หอมไหม
หอมสุดๆเลยอ่ะเหมือนได้กลิ่นฉลามด้วย
โอ้ยฉลามอยู่ถังขยะเออ
ฉันตกแมปตายไปแล้วแบบหายไปเลย
โอ้ยแล้วเดินมาทุกคนก็อย่าเลย อย่าทำกันเลยอย่าทำกันเลยเลยเพื่อนกันโอ้โหดู
นี่แน่โดนไปเลย
ยให้หนีให้รอดนะเจ้ากบ
ไปมาเร็ว
สวัสดี
ถูกเหยียบนะเว้ยแบบนี้
<laughs> ตัวมันเริ่มเลย
ไปไป
อ่ะสวัสดีน้อง
โอ้ยเหลือ3 คน
ไปเลย
ว้ายโอ้ยแล้วพอนายตัวใหญ่มันก็ดูสมส่วนกับหัวนายดีนะเ
อ่ะ
ฮ้ย
สวัสดี นายทำอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าว
อ้าวโผล่มา
หวัดดี
เดี๋ยวเจอ
ตอนนี้ไหม
นายจะเดินลงไปทำไมล่ะ
โอ้ฉันมึนฉันไม่รู้ว่าโผล่ไปไหนมาไหน
เหม็นจังเลยคนเนี้ย
โอ้ยจริงอ่ะ
โอ้ยอย่าไปใบ้สิ
อ้าวเจอเลย
เห็นเปล่า
โอ้ย
อ้าวทำอะไรเนี่ย
ทีบโดนไหม
โดนด้วยเย้
สลามเร็วมากเลยไปใบ้ให้เลียนเฉยเลย
<laughs> ทำดีมากเลยฉลาม
ฉันตายโดยที่ยังไม่ทันได้เดินด้วยซ้ำฉันแขนโว้ย
<laughs>
เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นแบบนี้อีกทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆไปเลยครับผม